สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟาง โดยเลือกใช้ในส่วนของสีพาสเทลค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบเก้า นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สอง เส้นเหลือไว้ สอง เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับทุกมุมเลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ มุมที่หนึ่งในการทำนะคะ ก็จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ก็คือมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา ต่อไปเส้นที่สองทางด้านขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ การกดบีบให้แน่นทุกมุมในขั้นตอนนี้จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แนวเส้นริบบิ้นจะไม่ดีดออกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบมาเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไปแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับวางทิ้งลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเช่นเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้จับวางลงไปเลยค่ะ จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับ ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้วางทิ้งลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับเลย ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับเหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองที่ติดกันนะคะ ทางด้านซ้ายมือในรูปแบบนี้ดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นเส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาแบบนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทาง จับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่เราจับเราไม่นับนะคะ เริ่มต้นการนับทางด้านซ้ายมือ เส้นที่หนึ่ง สอง และสาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับทางด้านซ้ายมือยกขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบห้าเส้นแล้ว จากนั้นสังเกตได้ว่าริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้นะคะ เราจะทำการสอดเก็บ วิธีการสอดให้ง่าย อยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ให้หันแนวเส้นออกจากตัวค่ะแบบนี้นะคะ จากนั้น จะทำให้เรามองเห็นช่องในการสอดหรือว่าแนวเส้นแนวลายของช่องในการสอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งในการสอดจะเป็นเส้นฝั่งซ้ายมือ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว ไม่บิด ไม่งอค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้ หรืออีกหนึ่งวิธีในการสังเกตช่องที่หนึ่งที่เราจะสอด ช่องที่หนึ่งเขาจะติดกับมุมสี่เหลี่ยมในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปเลย ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นที่หนึ่งแล้วเบี่ยงออกตรงเส้นที่สอง ช่องที่สองฝั่งด้านซ้ายที่ติดกันแบบนี้ และดึงให้กระชับค่ะ สุดท้ายเส้นที่สาม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามฝั่งด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้าน เพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ซึ่งตามในคลิปนะคะปาจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วต่อไปเราจะเริ่มต้นการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับนะคะ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ และเมื่อเราสอดครบแล้วต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอก เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวา จับแนวเส้นโค้งคว่ำลงจะเป็นลักษณะทรงกรวยแหลม แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านขวา เป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่น เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดของเส้นต่อๆไปที่เราทำค่ะ และเส้นต่อไปในการทำทุกครั้งเราจะหยิบเส้นทางด้านซ้ายมาทำนะคะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน และบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนกัน จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วจับแนวเส้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นยกปลายเข้าไปในห่วงแล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่แบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณเหมือนเดิม และเส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ ช่องในการสอดเขาจะวนรอบถัดกันไปด้านในทีละช่องทีละช่องเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ครบทั้งแปดช่องค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการจับในส่วนของหน้าเหรียญแบบไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เอาเอาตามที่เราถนัดเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบแล้วต่อไปนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมวนไปค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้ในส่วนของมุมกลีบยับได้ ต้องค่อยๆทำค่ะ เมื่อได้แนวเส้นที่กระชับแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตรงส่วนของกลีบตรงกลางสวยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และจะเป็นการสอดลอดผ่าน สามเส้น ทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัด วิธีการตัดให้ง่ายนะคะ ให้เราหันปลายเส้นเฉียงไปทางด้านขวา จากนั้นนำปลายกรรไกรแนบชิดติดมุม แล้วก็ตัดให้ชิดมุมได้เลยในรูปแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ แต่ที่เห็นแล้วก็ที่แนะนำตรงส่วนนี้ก็คือ อ่า เป็นเทคนิคส่วนตัวของปาเองค่ะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดต้องการนำไปปรับใช้ก็สามารถนำไปใช้กันได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้การตัดมุมเหรียญในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการใส่เหรียญให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาตรงส่วนของด้านฐาน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เราก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตามแนวเส้น ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกๆขนาด เนี่ยค่ะ เราก็หยอดเข้าไปตรงกึ่งกลางแบบนี้เลย ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ